Yo what up สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับ คอนเทนต์นะครับ FC24 นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ Objective ที่เข้ามาใหม่วันนี้ครับ หรือว่าจะเป็น SBC นะครับผมที่มีอัปเดตกันในวันนี้นะ แล้วก็ได้ยินมาว่าวันนี้มี Evolution ใหม่มาด้วยนะครับผมแต่ก่อนจะไปที่เรื่องพวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาแตะกันที่โปรโมใหม่นะครับผมที่จะ เข้ามาใน วันศุกร์นี้เนาะเป็นโปรโม Winter Wildcards นะครับผมนี่ก็เป็นการ์ดดีไซน์นะครับทางสีเขียวน่าจะเป็นนักเตะธรรมดานะครับ ส่วนสีขาวน่าจะเป็นนักเตะไอคอนนะครับผมที่จะมาใน โปรโมใหม่วันศุกร์นี้เลยครับ Winter Wildcard แล้วก็ น่าจะมีอะไรสนุกๆมาให้เราทำมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเอาก็ ผมไม่มั่นใจว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมมั่นใจสิปีที่แล้วมันเป็นมีให้เก็บโทเค็นนะครับผมโดยการเราเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกของรางวัลใน SBC ใช่ไหมส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าโทเค็นมันคืออะไรใช่ไหมโทเค็นมันก็คือเหมือนการ์ดพิเศษ ที่ EA อาจจะให้เราทำกิจกรรมภายในเกมนี่แหละ แล้วก็เก็บสะสมการ์ดพิเศษไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาจำนวนการ์ดพิเศษพวกเนี้ยเอาไปแลกของรางวัลใน SBC อาจจะแบบ 10 โทเค็นได้แพ็คหรือว่าได้การ์ดนักเตะหรือว่า 20 โทเค็นได้แพ็คหรือว่าได้การ์ดนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง ใน FC24 เนี่ยยังไม่มีการ drop กิจกรรมโทเค็นออกมาเลยในปีนี้นะ แต่ว่าทางปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่ ซึ่งไม่มั่นใจว่าปีนี้ Winter Wildcard จะมาในรูปแบบไหนนะ ก็รอติดตามกันไป แล้วก็อีกทั้งยังมี ข่าวหลุดออกมานะครับผมเป็น leak นะครับผมว่าจะมี SBC อะไรเข้ามาบ้างนะ ที่หลักๆที่เห็นก็จะเป็น วันศุกร์นี้นะครับผมวันที่ 22 ธันวาคมก็จะเป็นรุดกุลิตนะครับผมรุดกุลิตมาในรูปแบบของ SBC แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นรุดกุลิตในเวอร์ชั่นไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ ลด stat มาจากการ์ด base แหละ คงไม่เก่งไปกว่าการ์ด base หรอก เพราะว่ารูปที่เขาใช้มันเป็นรูปของเบบี้กุลิตเมื่อปีที่แล้วไง แล้วก็ มี SBC ไอคอนก็วันที่ 23 ก็จะมีหลุยเอนันเดสนะ วันที่ 27 มีบ๊อบบี้มัว วันที่ 31 วันสิ้นปีมีดาวอลซูเคอร์นะครับผม แล้วก็ตามมาก็เป็นพวกแบบเดลปีโล เอียนไรท์ รอยคีน แล้วก็ดาวิดเทรเซเก้นะครับผมก็ เดี๋ยวรอรับชมกันว่า leak จะตรงเพงแค่ไหน แล้วก็มีอลิซงเบเกอร์ด้วยนะครับผมอลิซงเบเกอร์ เป็นผู้รักษาประตูการพิเศษนะครับผมมาในโปรโมนี้ด้วย เดี๋ยวก็รอติดตามกันแล้วกันว่าวันศุกร์นี้จะมีอะไรมาให้เราดูบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่เกมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามี Objective อะไรมาใหม่บ้างในวันนี้นะครับผม โอเค let's go ซีซั่นอันนี้เสร็จหมดแล้วส่วนFC Pro ไม่มีอะไร ในไลฟ์ก็ยังมีให้ล็อกอินเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็Challenge เนี่ยวันนี้ปล่อยมาเป็นเวสลีย์ชไนเดอร์แล้วนะก็ใครที่ทำจนครบก็จะได้เป็นรางวัล 81คูณ11 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มี Winter Champions Bonus เนาะให้เราเล่นเนี่ยทั้งหมด สูงสุด 80 เกมชนะอย่างน้อย 70 ไม่ชัวร์ว่าให้เล่นกี่ week นะแต่ว่าดูจากรางวัลแล้วนี่ โอ้โหต้องเป็นผู้เล่นแบบ 16 win 14 win player หรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่ามันกี่ week น่าจะ4 week ขั้นต่ำแหละ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น5 week ครับน่าจะเป็น5 week จากของรางวัลน่าจะเป็น5 week เนาะ โอเค ก็อย่ากดออกกันบ่อยนะครับใน FUT Champ ที่จะถึงนี้ก็อย่าพยายามกดออกกันเพราะว่าเก็บแต้มเก็บอะไรกันไปนะครับผมซึ่งน่าจะเป็น FUT Champ ที่น่าจะ sweaty ด้วยเพราะว่าไม่มีใครแจก win หรอกเพราะว่ามันมี แพ็คอันนี้มาการันตี แล้วก็อันนี้เป็นลีกอัปเกรดก็ปล่อยมาแล้วหลายวันนะแต่ว่าผมทำไม่ไหวเพราะว่าตังค์ไม่พอแล้วก็มีรางวัล Daily Pay Boost โอเคผมกดรับรางวัลก่อน โอ้โอ โอเคผมได้เป็น 500 XP กับ 81คูณ2นะ alright ต่อไปไปดูหน้าซีซั่นครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เพราะว่า XP ผมครบแล้วไง ก็ไม่ได้มีอะไร ส่วน Milestone ผมทำ การ์ด Euro Ambassador ครบแล้วเดี๋ยวกดรับของรางวัลเลยดีกว่า40 แมตช์นะผมทำจนครบแล้ว แต่เดี๋ยว วันนี้ผมขอกัก86คูณ2เก็บไว้เปิดใน promo หน้าหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเปิดเป็น81คูณ11นะครับผม โอเค Foundation ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ SBC กันบ้างครับว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะ โอ้ก็จะไป SBC เดี๋ยวขอไปดู Evolution กันหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ Evolution เหมือนจะมีปล่อยเด็ดๆมาเลยเป็นทางด้านของกองอัปเกรด Team of the Week ได้ นะ อัปเกรด Team of the Week ได้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าอันไหน นี่ครับผม Team of the Week อัปเกรดนะใช้ FC Point 250 แล้วก็หรือว่าจะใช้ coin เนี่ยทั้งหมด 50,000 coin นะในการอัปเกรด Team of the Week ซึ่งโอเคผมกดมั่วหมดแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าว่ามีการ์ดไหนที่เข้าเงื่อนไขบ้างนะผมได้ เปิดเว็บไปบ้างแล้วละ การ์ดที่เข้าเงื่อนไขก็จะมี ประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้เลย ซึ่งโอ้โหมีหลายหน้าเลยเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตัวเด็ดๆกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรนะ เด็ดๆเลยก็จะเป็นทางด้านของดาวิดอาราบานะจากเรอัลมาดริดก็โอ้โห so sad to อาราบานะครับเพิ่งเจ็บ ACL ไปแล้วก็อันนี้เป็นตัวชูโรงเลยครับเป็นทางด้านของราเฟลวารานนะ ซึ่งการ์ด Team of the Week ของวารานเนี่ยเพิ่งจะออกมาใน week นี้นะครับผมเพิ่งออกมาเมื่อวานเลยมั้ง แล้วก็ ซึ่งดูจาก stat เนี่ย เดี๋ยวผมขอเทียบ stat กับทาง Thunderstruck หน่อย ซึ่ง stat เนี่ย shooting น้อยกว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่จะมี dribbling ที่ดีกว่า defense เท่ากัน แล้วก็ physical ที่ดีกว่านะครับผม โดยรวมนี่ถือว่า ผมจะบอกได้ไหมว่ามันอัปเกรดมาจาก Thunderstruck เลยนะสำหรับวารานใน Team of the Week อัปเกรดใน Evolution ภาคนี้นะครับผมก็ ราคาน่าจะพุ่งทะยานเลยแหละสำหรับการ์ดTeam of the Week ราเฟลวารานนะ Alright โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Evolution ใครเปิดได้Team of the Week วารานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเป็นSBC นะครับผม SBC วันนี้ยังมี Hero Base เหมือนเดิมนะ ไปสุ่มลุ้นโชคกันได้ แล้วก็ 80บวก Player Pick ก็จะมีให้ถึงวันพฤหัสนะครับผมพรุ่งนี้วันหนึ่งรวมถึงไป4คูณ5ด้วยนะครับผม รวมถึงTeam of the Week ด้วยหมดพรุ่งนี้นะครับผม ไม่มั่นใจว่า drop น่าจะเป็น drop เป็น ผู้เล่นหรือ player หรือเปล่าของรับวันนี้ แล้วก็มีเวสลีย์ชไนเดอร์ Hero Challenge เนาะ โอเคสตอยคอฟแล้วก็มียูฟ่า Women Marquee Match Up นะครับผม แล้วก็มี login โอเค เดี๋ยวผม login ก่อนแล้วกันเผื่อกันลืมนะครับผม ก็ใช้เป็นการ์ดบรอนซ์หนึ่งใบเนาะ บรอนซ์หนึ่งใบ โอเค ผมกดรับก่อน เป็นไงกันบ้างครับ ได้เปิดอะไรดีๆบ้างไหมแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับผม แล้วก็ใครเข้ามาดูแวะมาดูก็ผมฝากนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับผม ขอเป็นแบบเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับผมให้กับ หน้าใหม่ในวงการนี้ด้วยนะครับผมมี drop มาเป็นทางด้านของ ซูเบลเดียนะครับจากเรียลโซเซดัดนะ ในเรตติ้ง 88 นะครับผม เงื่อนไขใช้อะไรเดี๋ยวไปดูก่อน เงื่อนไขจะเป็นทางด้านของ 85 โอ้ ใช้แค่ 82 นะ แต่ว่านี้การ์ด 85 2 ชุดก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับผม ส่วนพลังโดยรวม เป็น skill move 2 weak foot 3ในตำแหน่งกองหลังนะ สูง5ฟุต11 medium medium นะครับผมกองหลังก็ลิงก์ลาลิก้าลิงก์เรียลโซเซดัดแล้วก็ลิงก์สเปนนะ โดยรวมก็ถ้าเอาจริงๆก็ถือเป็นการ์ดที่ ยังถือว่าธรรมดาครับธรรมดาก็แต่ก็เป็นการ์ดที่ไม่ได้ราคาแรงอะไรมากใคร แล้วก็มาพร้อมกับจ็อกกี้ทองด้วยนะ ใครที่แบบว่าอาจจะเล่นจ็อกกี้เก่งๆ หรือเป็นสายชอบ จ็อกกี้ทองอยู่แล้วก็มาลองกันได้นะครับผม อ่ะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมในวันนี้เดี๋ยว ไปเปิดแพ็คกันดีกว่าว่าผมได้อะไรบ้างนะ แล้วก็ ถ้า เอ้ย ผมไม่มั่นใจว่ายังมี 87 บวกแคมเปญอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหม 87 บวกแคมเปญ โอ้แต่ก่อนอื่นเลยสิ ผมต้องทำ challenge ของเวลลี่ชไนเดอร์ใช่ไหม 87 บวกแคมเปญน่าจะ หมดไปแล้วนะเนี่ย ผมทำไปหมดแล้ว น่าจะทำไปเมื่อวานแล้วผมได้เกโยโรของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมอ๋อหมดไปแล้วนะครับผมก็ จบไปแล้วไม่มีแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยทางด้านของ เวสลีย์ชไนเดอร์เพื่อรับรางวัล group reward กันนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปทำ เวสลีย์ชไนเดอร์ ฮีโร่อันสุดท้ายแล้วกันนะครับใน group reward โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำ challenge ของ เวสลีย์ชไนเดอร์อันสุดท้ายเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปกดรับรางวัลกันนะครับผมแล้วว่าได้อะไรบ้างเนาะ alright ก็มีซื้อการ์ดไปนิดหน่อยจะประมาณหมื่นปลายๆนะครับผมเพื่อการลงทุนได้เป็น Premium Gold Pack แล้วก็ได้เป็นตาสโมสรฮีโร่นะครับผม โอเค สีสันสวยงามเลยนะครับผมเปิดมาแบบนี้ RWW ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันย่อมาจากอะไรนะ โอเคครับเป็น เบสแบชนะครับผมตาโลโก้ให้ไปเลือกเล่นเลือกใช้กันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นSnowflake กันเต็มเซิร์ฟนะครับผม เพราะว่าทำกิจกรรมเลเวล 26 กันนะ โอเค เดี๋ยวไปรับรางวัล Objective กันเลยครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับผม Objective ก็มีทางด้านของแพ็ค78คูณ2กับ81คูณ11 นะครับผม แล้วก็ได้เป็นรางวัล login ครั้งที่ 20 นะครับผม เป็นทางด้านของ 84คูณ2โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดรางวัล ตอนนี้เลยนะครับผมมาได้อะไรบ้างนะ ส่วนอะไรเหลือก็เดี๋ยวเอาไปลงใน SBC Team of the Week นะครับผมอะไรที่มันซ้ำเนาะ เปิดแพ็คขายได้ก่อนเลยครับ การันตี 80บวก1ใบ let's go เป็นการ์ดทองธรรมดานะครับผมมาเป็นธงชาติ USA กองกลางโฮลันหรือเปล่า No no ไม่น่าใช่ เพราะโฮลันอยู่ลียง การันตี 80บวกผมได้เป็นเมวิสนะครับผม rate 80 พอดีเป๊ะถือว่าตรงปกนะครับผม เยี่ยม EA ตรงปก โอเค การ์ดพวกนี้ก็เก็บไปทำ player pick ได้แล้วเป็น 75 บวก 1 ใบนะครับผม let's go ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับผมเป็นธงชาติ ไม่รู้เลยว่าใครนะครับผมเชลซีด้วย ไกเซโดหรือเปล่า เอาละ let's go ไกเซโด นักเตะค่าตัวละล้านปอนด์นะครับผม let's go 75 ได้ 80 ก็ alright not bad ครับ not bad ตัวจริง SBC แน่นอน ต่อไปเป็นแพ็ค ขอเปิดเป็น 78คูณ2แล้วกัน let's go EA ยังเป็นการ์ดทองธรรมดาอยู่นะครับผม เป็นเยอรมัน CM โทนี่โครสไหม โอ้โอไม่ใช่นะ เป็นลียงนะครับผมน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า เราเป็นทางด้านของดาบริสนะครับผมเรตติ้ง 84 โอเค not bad ครับ ไม่เลวไม่เลว แล้วก็ได้บาคู79 มานะครับผม 78 บวกได้84 ถือว่า รับได้รับได้ ต่อไปขอเปิดเป็น 81คูณ2นะครับผมไปเลย let's go ยังธรรมดาอยู่นะครับผม จะเป็น CDM แบบนี้แอดมาดริดด้วยโกเก้หรือเปล่าหรือใคร เป็นทางด้านของพี่โกเก้ 84 นะ โอเค ก็ถือว่าเรตติ้งใช้ได้ครับ กับโรบิโตเฟอร์มิโนนะครับผม ตำนานลิเวอร์พูล Alright, let's move to the next one นะครับผม ขอเปิดเป็น 84คูณ2กันแล้วกัน ขอเป็น double walk out ก็จะดีใจมากเลย EA let's go หรือ promo ก็ได้ Here we come ยังไม่มาครับ เป็นเออฮะโอบักหรือเปล่า Let's go โอบัก walk out นะครับผม เรามาเป็นแค่1 walk out นะยันโอบัก 88 นะครับผม ตัวจริง SBC ซีดาแน่นอน for sure แอนโอบักกับเอนองเดสนะครับผม ก็ good fod นะครับผมไม่เร็ว เรื่องผมยังมี 81คูณ 11 อีก 2 แพ็คนะ ส่วน 86คูณ2เดี๋ยวเก็บไว้เปิดเป็นตอน promo ใหม่แล้วกัน Alright 81คูณ11 ครับ แพ็คแรก ยังไง EA แล้วเป็นการ์ดธรรมดาเหมือนเดิมครับผม สเปน CM บาร์เซโลนาเป็นปาเลโฮ86 นะครับผม double ไหม ไม่ double ด้วยนะครับผม โอ้โห อีกหนึ่ง walk out นะฮะ ไม่รู้ว่าซ้ำหรือเปล่า แล้วเป็น Team of the Week หนึ่งใบด้วยนะครับผม โอเค ถือว่า W Pack นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของกินเทอร์ 84 ซ้ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาบ้านให้น้องกินเทอร์อยู่กันนะครับผม ส่งน้องขึ้นสู่ SBC นะครับผม น่าจะเอาไปทำเป็น 84คูณ5แล้วกันนะครับผม 84คูณ5แล้วกัน เพราะผมได้ Team of the Week มานะครับผม โอเค เป็นไงบ้างครับ ใครเปิดได้อะไรเจ๋งๆใน 84คูณ5บ้างไงบอกเล่ากันได้นะ โอเค เดี๋ยวผมส่งทางด้านของอังเดลุยไปก่อน 1 ตัวนะครับผม แล้วก็เลสเซนทางด้านของกินเทอร์ใช่ไหม ตอนนี้เอาเรตติ้ง 82 นะครับผม เดี๋ยวเราใส่ 82 ลงไปก่อนแล้วกัน 2 เดี๋ยวค่อยมาย่อ rate เอานะครับผม น่าจะใส่พวก 80 ได้รัวๆแหละ ผมคิดว่า 10 81โอเค เดี๋ยวผม search เป็น low to high ก่อนแล้วกันนะครับ ผมเอาพวก rate 80 พวกนี้ลงไปก่อนแล้วกันครับผมลองเกียร์กามาล่าลาเฟลโตรอนะครับผมพวกนี้โอเค เดี๋ยวผมลอง save พวก 82 ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีไคฮาแวดด้วยนะครับผม โอเคยังไม่ได้ แทน 80 ได้ไหม ได้อยู่ โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วครับผม ตามสุดแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้น 84คูณ5กันอีกได้อีก1แพ็คนะ เพราะว่าโชคดีเปิดได้ Team of the Week มาจาก 81คูณ11 นะครับผมแม่ทำถ้าออกเป็นวารานนี่กรี๊ดเลยนะครับผม บอกเลยว่าเฮลั่นอยากได้วารานมากๆ เพราะว่า AI เก่งเหลือเกินนะครับผม ราเฟลวาราน โอเคครับ เป็น 81คูณ11 เดี๋ยวเราไปเก็บการซ้ำจากกินเทอร์ก่อนนะครับ การซ้ำกินเทอร์ โอเค81คูณ11 อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม โอเค EA let's go Promo Team of the Week อะไรก็ได้ยังเป็นทองธรรมดาอยู่นะครับผมแล้วเป็นเบลเยียมอย่างนี้ GK ขอเป็นเรอัลมาดริดได้หรือไม่ แล้วเป็นแค่การ์ด skill 84 ครับ โอ้โห ถือว่า rate บรรลัยเลยครับ เรตติ้งถือว่าบรรลัยใช้ได้ครับ เรตติ้งบรรลัยใช้ได้ครับ ไม่มี walk out เลยครับ แล้วซ้ำแค่หนึ่งใบครับ ซ้ำ rate 82 ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปลงใน Player Pick แล้วกันนะครับผม การ์ดอันนี้ 82 โอเค เราไปย่อยต่อใน Player Pick นะครับ Alright Player Pick ส่งการ์ด Common ลงไปก่อนนะครับ 5 ใบ หรือโลโย5 สกิล Evo B แล้วก็เมื่อกี้มี 82 ใช่ไหม Alright น่าจะเป็นคนไหนวะ ขอร้องละ ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นคนนี้แหละ คนนี้แหละ ใช่ไหม เป็นคนนี้ที่เหอะ คิดว่าใช่แหละ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ฮาเลยผมจำไม่ได้ โอเคใช่นะครับผม โอเค ใช่นะครับผมก็เป็นone of three 80บวกนะครับผม let's go yeah Team of the Week ได้ไหม แล้วเป็น rate 84 มาเตโอนะครับผม rate 84 มาเตโอ โอเค not bad ครับ โอเคอย่าเปิดปิดท้ายคลิปนี้ด้วย 84คูณ5แล้วกันนะครับผมว่าจะมีการ์ดสีๆมาให้เราได้รับดูชมกันบ้างหรือเปล่านะ Alright let's go ครับ please ขอโชคดีจงอยู่ข้างกายข้า let's go 84คูณ5ครับ another one เราเป็นการ์ดทองธรรมดาเหมือนเดิมครับ ไออังกฤษ จอห์นสโตนแน่ ๆ เลย โอ้โห ไม่มี walk out ด้วยครับผมจะเป็นแพ็คที่เหี้ยบัดซบมาก ๆ เลย โอ้โห 84คูณ5ได้มากสุดแค่ 85 นะ แล้วเรียบร้อยเลยครับ เป็นแพ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแท้จริงนะครับผม 85 2ใบที่เหลือ 84 นะครับผมอ้อก็ทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวพอคลิปนี้ปล่อยไปผมจะไป stream ต่อใน Twitch นะครับผม เดี๋ยววันนี้มีเล่น FUT Champ รอบคัดเลือกนะครับผมก็ใครที่ว่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปพูดคุยเล่นกันได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม Goodbye peace.